ว่าอะไรนะ ถ้าคุณให้ผมสมบัติคุณเนี่ย ผมจะบอกคุณคุณคนนี้ สมมุติเป็นชื่อก็ได้ชื่อเพลง
สมมตินะครับเป็นชื่อสมมติครับไม่ต้องตกใจครับ
ดิวก็จะบอกเพลงทุกวันว่าเพลงเนี่ย beautiful มาก สมมุติว่าเป็นคนนี้มองไปทางฝั่งนี้ก็ได้ แล้วอีกท่อนหนึ่งก็คือ if you let me treasure you ถ้าคุณให้ผมสมบัติคุณ I'm gonna show you how I ผมจะโชว์คุณว่าผมจะ ปั๊บปั๊บ อะไรก็แล้วแต่คือปั๊บปั๊บตรงนั้น The way you want me to พร้อมยังครับส่งเสียงให้ดิวด้วยครับ Yeah, if you let me treasure you, I'ma tell you every day that you are beautiful. If you let me treasure you, I'ma show you how I เลิกกันดีกว่าอย่างเงี้ย เอาจริงเอาจริงถ้าดิวมีแค่เนี้ย เลิกกันดีกว่าเอาจริงเพราะว่าเราว่าผู้หญิงคนไหนไม่ happy หรอกดิวทำแค่นี้
งั้นเปลี่ยนเป็นลูกพี่ผมมาโชว์ดีกว่าพี่หัวหน้าใหญ่
โอเคโอเคโอเคส่งดิวกลับบ้านนะครับผมส่งเสียงให้ดิวด้วยนะฮะ อีกคนหนึ่งที่อยากได้ออกมาวันนี้นะครับนอกจากเล่นคีย์บอร์ดเก่งแล้ว เขายังมีฉายาอีกว่า ตั้มสว่านไฟฟ้า พร้อมยังตั้ม Oh, if you let me just say you, I'ma tell you every day that you are beautiful. If you let me just say you, oh, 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 I'ma show you how I เขินไหมเขินไหม เขินแล้วมึงเปิดเสื้อทำไม I'ma show you how I Ooh, I'ma show you how I'ma show you how I'ma show you how I The way you want me to.